嗨，大家好，我係包仔，กลับมาพบกันกับ MiniPuey เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราไม่ได้เจอกันนานมากเกือบเดือนทุกคนจันหายโหหน่อยหมูกิน เพราะว่าช่วงนี้พยุ่งมากทุกคนจริงๆ คือแบบอึมตักเสียนไม่ว่างเลย แต่ก็คิดว่าเออไม่ได้อัดวิดีโอนานแล้วก็เลยแบบใช้หน้าที่นะคะ ใช้ชั่วโมงที่ว่างเนี่ยก็มาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆเนาะแบ่งปันความรู้ภาษากวางตุ้งนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ภาษากวางตุ้งที่เพื่อจะแบบมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะ จะเป็นชื่อเมนูอาหาร ห้า อย่างนะคะ ที่เวลาเขาเขียนเนี่ยเขียนในแบบ แต่เวลาพูดเป็นภาษาพูดอ่ะจะพูดอีกแบบนะคะ ซึ่ง ห้า อย่างนี้มีคำอะไรว่ามีคำอะไรบ้างไปดูกันได้เลยคำแรกคำว่ากัวตงกัวตงเวลาพูดนะคะเขาก็จะพูดคำว่าแจเล๋แจเล๋อ่าซึ่งอีกคำว่ากัวตงหรือแจเหลเนี่ยจะแปลว่าวุ้นหรือว่าเยลลี่นั่นเองนะคะคำที่สองคำว่าจีนตานกืนจีนตานกืนก็คือไอ้ไข่ที่มันม้วนๆนะคะแล้วเอาไปทอดเนี่ยเขาก็จะพูดคำว่าอามลิดอามลิดอามลิดฟังอีกรอบหนึ่งอามลิดคำที่สามคำว่าจีสีจีสีชีสหรืออีตัวเนยแข็งนะคะที่ทาขนมปังน่ะเขาก็จะพูดเป็นนายโลนายโลนายโลคำที่สี่คำว่าเผาหมี่หรือว่าเผาเมียในภาษาจีนกลางก็คืออีมาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ คนฮ่องกงเนี่ยหรือว่าคนจีนที่พูดภาษาจีนกวางตุ้งเขาจะพูดเป็นกงใจหมี่กงใจหมี่กงใจหมี่คำที่ห้าคำว่าโถซีโถซีหรือว่าโทสเวลาพูดจะพูดเป็นตอสีตอสีตอสีโอเคทั้งห้าคำนี้นะคะ เพื่อนๆฝึกออกเสียงกันยังเรามาฝึกออกเสียงกันอีกรอบหนึ่งคำแรกคำว่าแซ่เหลแซ่เหลคำที่สองอามลิดอามลิดคำที่สามนายโลนายโลคำที่สี่กงใจหมิ่นกงใจหมิ่นและคำที่ห้าตอสีตอสีโอ้ยเพื่อนๆแค่คิดถึงเมนูพวกนี้ท้องก็ร้องแล้วจริงๆ คือชอบกินมากตอนนี้อยากกลับจีนอยากกลับกวางโจวมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะที่กำลังฝึกภาษากวางตุ้งนะคะ หรือว่าเรียนภาษากวางตุ้งเรามาฝึกภาษากวางตุ้งไปด้วยกันนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พอเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย